สวัสดีครับ เดี๋ยวพามาดูหน้างานที่วัดวังจันทร์เป็นงานฉาบงานฉาบฉาบอยู่ภายนอกด้านหลังก็ดูหน้างานความสะอาดหน้างานนะครับ ตอนนี้ช่างกำลังดำเนินการฉาบอยู่เดี๋ยวไปดูผิวฉาบเออหน้างานเนี่ยโอเคประมาณนี้แหละคราวนี้ก็อย่าลืมดูความสะอาดนี่นี่พามาดู กล้องมาดูนี่นะครับเห็นไหมความเรียบร้อย เก็บเนี่ยถุงปูนไม่ได้ทิ้งระเกะระกะนะครับมาตรฐานงานที่เราแจ้งกันไว้กับทางผู้รับเหมาเขาก็จะเก็บให้ให้เป็นระเบียบก็เน้นเรื่องความสะอาดของหน้างานอันนี้วันนั้นโดนฝน
ฝนสองวันแล้วตรงนี้ก็มาวานนี่ก็โอ้
<laughs> ครับ เออ โดนฝนก็เดี๋ยวก็ให้ช่างสีช่วยขัดแต่งหน่อยเพราะว่ามัน no choice
กำลังนี่พวกฝนลงสิ
คือเป็นปัญหาและอุปสรรคการทำงานที่มันแก้แบบป้องกันได้ยากมาก <laughs> ก็นี่หน้างานนะครับเวลางานก่อ งานก่อเราก็จะมีตัวนี้ไม่ต้องสแตะหรือช่างเขาเรียกว่าโหนดกุ้งก็จะพับใส่ทุกสองชั้นนะครับกันร้าวนะครับงานก่อนี่ครับใส่ตรงตอนงานก่อครับอิฐทุกสองชั้นเราก็จะใส่ตัวนี้กันร้าวแล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนกันครับกันร้าวเราติดตามแนวเนี่ยท่อไฟที่เราผ่าแล้วก็ตามแนวบล็อกไฟตามมุม ของหน้าต่างมุมมุมกบประตูคือเวลารอยร้าวเนี่ยครับเขาจะวิ่งหาจุดปล่อยเขาจะวิ่งร้าวเนี่ยที่เราเจอร้าวตามมุมตามอะไรเนี่ยครับตามมุมตามขอบเนี่ยเราก็จะกรงไก่เนี่ยตี ตีนี่ครับครับป้องกันร้าวป้องกันการร้าว อ่าบริษัทเราจะใช้เสียมเป็นเสียมสำเร็จนะครับนี่เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้ครับเป็นเสียมสำเร็จ จริงๆก็เหมือนมาเที่ยวหาญาติไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เข้ามาสองสามวันแล้วอันนี้ก็เริ่มเก็บมุมเสาเริ่มเก็บงานก็ถ้าฝนฟ้าไม่ตกลุงไม่ป่วยอีกเท่าไรลุงสองวันสองวันเสร็จไหมเสร็จไหมช่าง
สองวันนะเสร็จแล้ว
พอเสร็จแล้วก็เคลียร์ความสะอาด
เสร็จเดี๋ยวเสร็จเสร็จแล้วเก็บ
ไป ครับแล้วก็เก็บไปกองรวมที่เดียวกัน รถเขามาเคลียร์หน้างานจะได้เคลียร์ได้ง่ายเดี๋ยวห้องน้ำเดี๋ยวช่างกระเบื้องเขาฉาบเองของช่างก็ฉาบพวกนี้ให้เสร็จภายนอกก็อย่างว่าเนี่ยเนาะมันก็ต้องลุ้นกับสภาพอากาศด้วยอะไรด้วยนี่พอเข้าใจอยู่ ผนังมันเพิ่งฉาบไอ้ตรงไหนที่มันไม่มีความชื้นเยอะมันก็แห้งก่อนมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วไอ้ที่กระด้างกระด่างมันไม่ใช่ว่าเป็นเพราะว่ามันเป็นคลื่นเป็นอะไรมันเป็นเพราะความชื้นตอนที่ฉาบโดนฝน อันนี้เดี๋ยวพอช่างสีเข้ามาเขาก็มาขัดแต่งรองพื้น มันก็ออกมาสวยแล้วเพราะว่าผนังมันไม่ได้เป็นคลื่นไว้อย่างนี้อันนี้เดี๋ยวเขาขัดแต่งช่วยก็ไอ้นี่พอได้ก็งานโดยรวมก็โอเคครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ก็ต้องบอกไว้อย่างนี้ว่างานก่อสร้างเป็นงาน handmade ใช้คนทำทีละขั้นตอนขั้นตอนไปคำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมบอกเลยว่าในโลกใบนี้ไม่มีแม้แต่ทองก็ยังไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไม่ได้ปล่อยให้งานบกพร่องหรือว่าเอางานที่ไม่ดีไปให้กับลูกค้านะครับเราก็ทำงานให้อยู่ในหลักของหลักวิศวกรรมแล้วก็เน้นย้ำขั้นตอนให้ช่างทำตามขั้นตอนให้ถูกวิธีคือเราส่งมอบงานคุณภาพให้ลูกค้าอยู่แล้วแต่ถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมกล้าบอกตรงนี้ครับไม่มีคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของงานก่อสร้างหรืองานอื่นๆอ่ะทุกงานอ่ะมันไม่มีหรอกมันก็ต้องมีจุดผิดพลาดข้อบกพร่องแล้วก็แก้ไขให้งานที่ดีที่สุดออกไปสู่มือลูกค้าเป็นงานที่อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของบริษัท